อ๋อเดิมทีก็ค้าขายนี่แหละค่ะค้าขายและด้วยความที่เป็นจิตอาสา ก็คือเริ่มต้นจากการทำกาชาดกับท่านผู้ว่าเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์และก็คุณนายระเบียบรัฐปี 2537 นะคะ ปี 2537 ได้เข้ากาชาดซึ่ง กาชาดก็เหมือนที่รู้ๆกันก็คือ 1 ก็คือเป็นจิตอาสา 2 เราลงไปตรงนั้นเราได้มองเห็น ความทุกข์ยากของชาวบ้านความขาดแคลนอะไรมากมาย ซึ่ง เราก็ช่วยได้ไม่เยอะนะคะในส่วนของกาชาดเนาะก็ทำมาตลอดจนถึงปัจจุบันนะคะก็ยังเป็นสมาชิกกาชาดอยู่ ต่อมาก็ มาเป็นประธานโอท็อปเราก็ได้เห็นปัญหาของแม่ค้ามากมายในกลุ่มนะคะ ก็ช่วยนำพา กับทางกรมนะคะ ให้มีการส่งเสริม นำวิทยากรมาให้ความรู้กับกลุ่มแม่บ้านเรานะคะที่ทำโอท็อป ก็ด้วยจิตอาสาอยากนำพาให้ชาวอำเภอธาตุพนมเราได้ มีอาชีพทำกินนะคะมีอาชีพทำกิน ที่ยั่งยืน ก็ได้ช่วยเป็นจิตอาสามา ก็เป็นวิทยากรให้กับทางมหาลัยนครพนมบ้างอะไรอย่างนี้ค่ะ ด้วยการทำงานและด้วยความที่เป็นจิตอาสา โดยที่ไม่ได้มุ่งหวังอะไรไม่หวัง สิ่งตอบแทนอะไรเลยมันก็เลยไป ถูกตาผู้ใหญ่ทางผู้ใหญ่ก็เลยชักชวนให้ลงมาเล่นการเมืองนะคะอีกส่วนหนึ่งก็คือ กลุ่มแม่บ้านเรานี่แหละที่ได้รับการช่วยเหลือ จากเราเขาก็บอกว่านี่พี่ทำอย่างนี้ดีนะพี่ลงเลยลงเลย น่าจะช่วยพวกได้เยอะกว่านี้อะไรอย่างนี้ก็เลย เกิดประเด็นแล้วก็จุดประกายขึ้น ถามว่าเคยคิดไหมไม่เคยค่ะ คิดแต่อยากจะช่วยอย่างเดียวทำอย่างเดียวไม่ได้คิดอะไรเลย แต่ด้วยที่ว่าความที่เราเป็นจิตอาสานี่แหละค่ะ ก็เลยนำพาไปให้ไปถึงเหมือนที่พูดนะคะท่านผู้ใหญ่ชักชวน ก็เลยตัดสินใจลงเล่น ซึ่งเราตั้งใจการลงครั้งนี้คือความตั้งใจของเราเลยแรกเลยก็คือ เราอยากทำให้กับพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมเรานะคะเพราะว่าจังหวัดนครพนมเรานี่ ปัจจุบันเจริญมากนะคะเป็นเมืองแห่งธรรมะ นะคะและ การท่องเที่ยวเรา บางอย่างเราอยากจะทำแต่เราทำยังไม่ได้ซึ่ง ก็อีกประเด็นหนึ่งที่ทำให้ เรามี แรงจูงใจที่ทำให้เราอยากเล่นการเมืองในครั้งนี้เราก็เล็งเห็นอันดับแรกเลยก็คือ แหล่งค้าขายนะคะอยากพัฒนาบ้านเมืองเราให้ ขยายแหล่งค้าขายให้พ่อแม่พี่น้องชาวนครพนมเราได้มี ที่ทำกินได้กว้างกว่านี้ ก็คงจะเป็นการท่องเที่ยวนะคะส่งเสริมการท่องเที่ยวเพื่อจะได้เป็นจุดขายแล้วก็ขยายที่ ให้แม่ค้าที่ทำกินนะคะ ให้แม่ค้าได้มีจุดขายมากขึ้น ซึ่งหลักๆแล้วจังหวัดนครพนมเราก็มีองค์พระธาตุพนม แล้วก็ เดี๋ยวนี้ก็ที่อำเภอเมืองก็จะเป็นแลนด์มาร์คนะคะ องค์พญาศรีสัตนคราช ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คู่บ้านคู่เมืองเรา ไปใครมาก็ต้องมา ทำความ เคารพสักการะบูชานะคะ ซึ่งมองเห็น ตัวนั้นเป็นจุดแรก อันดับที่สองก็คืออยากส่งเสริมการเกษตรบ้านเราอย่างมันแก้วอย่างนี้ ซึ่งเป็นสินค้าประจำ ท้องถิ่นเราที่ขึ้นชื่อมากนะคะ โดยเฉพาะ ช่วงเทศกาลนมัสการองค์พระธาตุพนม เราก็อยากทำให้ ตลาดมันมีที่จำหน่ายมากกว่านี้ เพราะว่าเท่าที่อยู่โอท็อปมานะคะ บางสินค้าบางอย่าง ทำแต่ไม่มีที่จำหน่ายอย่างนี้ ซึ่งเรารู้ปัญหาตรงนี้เยอะก็คงจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการตลาดและการท่องเที่ยวเป็นหลัก ซึ่งเราถนัดอยู่แล้วนะคะ ถามว่ากังวลใจไหม ไม่หรอกค่ะ เพราะว่าเราตั้งใจที่จะลงมาอยู่ตรงนี้ เพื่อที่จะช่วย ให้กับชาวนครพนมเรา เพื่อที่จะช่วยพัฒนาบ้านเมือง ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนนะคะ ของเราเอง ซึ่งลูกชายปัจจุบันก็เป็นรองประธานสภา เทศบาลตำบลอยู่แล้วนะคะ เราก็ไม่หนักใจ ครั้งที่แล้วลูกชายลงก็ได้รับความรักความเมตตาจากชาวอำเภอธาตุพนม ท่วมท้นคะแนนสูง มาอันดับหนึ่ง ซึ่งครั้งนี้ก็คิดว่า พ่อแม่พี่น้อง ชาวนครพนมเราคงไม่ทิ้ง เรา เพราะว่าทุกสิ่งที่เราทำเราทำด้วยใจจริง ไม่ได้หวัง ผลประโยชน์ ส่วนตัวค่ะ ก็อยากฝากพ่อแม่พี่น้องชาว เขต 3 ก็จะมีอำเภอธาตุพนมนะคะ เรณูนคร แล้วก็อำเภอเมืองกึ่งหนึ่งนะคะ ขอฝาก ขอโอกาสนะคะ ขอความรักความเมตตา แล้วก็ขอโอกาส ให้ท่าน ได้เลือก ให้มารวยได้เป็นผู้แทนราษฎร ซึ่งเป็นลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมจริงๆ ซึ่งมีความตั้งใจที่จะทำให้กับบ้านเมืองนะคะ ขออยากเห็นการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็คือขอคะแนนสงสารและขอโอกาสให้พ่อแม่พี่น้องให้โอกาสมารวย ได้รับใช้ค่ะ